คราวนี้จากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ตรังกันบ้างค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะคะได้มีการจัดงานย้อนวันวานเมืองเก่าหยงหยงสตาท่าข้ามแล้วก็ทุ่งยาวค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกระตุ้นเศรษฐกิจและสืบสานพหุวัฒนธรรมเมืองท่าการค้าโบราณค่ะ โดยเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะคะที่ตลาดท่าข้ามตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะนายบุญเล้งโลสถาพรพิพิธค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังท่านเป็นประธานเปิดงานย้อนวันวานเมืองเก่าหยงสตาท่าข้ามทุ่งยาวตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองเก่าตรังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กันยายนนี้นะคะบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะเริ่มด้วยมีขบวนแห่สิงโตโดยเหล่าเยาวชนค่ะแล้วก็มีการไร่รำต้อนรับนะคะจากสามเชื้อชาติด้วยกันก็จะมีในส่วนของชาวไทยเชื้อสายจีนชาวไทยพุทธแล้วก็ชาวไทยมุสลิมที่สะท้อนภาพของชุมชนพหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างแน่นแฟ้นค่ะโดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังค่ะก็ได้ร่วมร่ายรำกับเหล่านางรำอย่างสนุกสนานด้วยนะคะก่อนที่จะเปิดงานอย่างเป็นทางการโดยมีไฮไลท์สำคัญที่เป็นสัญลักษณ์ในการเปิดงานก็คือการหมุนพังงาเรือค่ะซึ่งก็หมายถึงความเป็นเมืองท่าค้าขายโบราณที่รุ่งเรืองในอดีตนั่นเองค่ะ
ค่ะชุมชนเมืองเก่าท่าข้ามหยงสตาทุ่งยาวค่ะก็เป็นชุมชนพหุวัฒนธรรมที่มีทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนชาวไทยมุสลิมและชาวไทยพุทธค่ะอยู่ร่วมกันมาช้านานทำให้วัฒนธรรมมีการผสมผสานกันอาหารการกินมีความหลากหลายมีทั้งอาหารคาวหวานอาหารมงคลตามคติความเชื่อของทั้งสามกลุ่มค่ะโดยงานย้อนวันวานเมืองเก่าหยงสตาท่าข้ามทุ่งยาวครั้งนี้ค่ะภายในงานมีร้านค้าในท้องถิ่นกว่าสามสิบบูธด้วยกันได้แก่แกงไก่ตายายแกงขาวเนื้อผักบุ้งไตราวโรตีขนมปมขนมตายาบพริกไทยตรังพันปะเหลียนเมี่ยงตะไคร้และบูธสาธิตอาหารท้องถิ่นอย่างเช่นขนมกุ้ยช่ายขนมเปี๊ยะโบราณขนมกาเปาทุ่งยาวรวมไปถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมการสาธิตอาหารพื้นถิ่นและกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในเส้นทางย่านชุมชนเก่าอาทิศาลเจ้าแปะกงชมสตรีทอาร์ตทุ่งยาวศาลเจ้าพระซัมปอกงวิสาหกิจชุมชนบ้านหลุมทานชมเหยี่ยวแดงโกดังเก็บน้ำมันโบราณโบราณบ้านโบราณหลงจู้ฮวดเป็นต้นค่ะ